สวัสดีครับ ผมน้าเฉื่อยสุดหล่อหล่อที่สุดในโลก ตอนนี้เดินอยู่ที่แม่สายครับผมอยู่อำเภอแม่สาย เดินออกมาหาเที่ยวเล่นอยู่แถวแม่อำเภอแม่สาย ดูครับผมว่าอันใดมันเข้าตา ซื้อชอบกลับบ้านครับ ราคากางเกงเสื้อผ้ากับบ่ต่างกับบ้านเฮาครับตัวละ100 3 โล 100ครับผม
3 โล 100เจ้า
ขนมห่อจากเมืองจีนเยอะครับเพื่อนๆ บ้านเฮาเอิ้นบักเบนใหญ่ครับ ขนมนมเนยเพียบเลยครับผมมาจากฝั่งจีนครับ นี่ครับพวกบวยพวกทอเพียบ เก่ารักยิ่งเยอะครับ หนักไปทางสินค้าทางฝั่งจีนครับเยอะเลยครับผม ไม่เหมือนเดิมแล้วครับแม่สาย เพราะว่าพ่อค้าคนจีนมาลงทุนเยอะครับบ้านเฮา แต่ว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ตาดีได้หมายถึงได้ของคุณภาพกลับบ้าน ถ้าตาร้ายก็หมายถึงว่า ได้ของบ่ดีเข้าบ้าน นี่ครับหน้าด่านครับผม ด่านแม่สาย แว่นตาถ้าเขาไปคุยดีๆพวกฝั่งพม่ามาขายของอ่ะ ถ้าเขาไปคุยดีๆเผลอๆได้5 อัน 100 4 อัน 100ครับผมแว่นสายตาแบบแว่นวัยรุ่นนะครับแว่นสมัยใหม่นะครับแว่นดำ ขาตั้งกล้องถูกๆเพียบเลยครับ ไม้เซลฟี่เพียบเลย มาดูเลยมาหาดูไม้เซลฟี่ ค่าผ่านแดนชั่วคราว30 บาทนะครับ ข้ามไปฝั่งพม่าเช้าเย็นกลับ พม่าก็สังเกตง่ายๆครับ แก้มก็จะทา ทามาคานะครับ แก้มเพิ่น เป็นขาวๆเป็นแป้ง โอ้องุ่น นี่ครับด่าน นะครับเตรียมสมุดผ่านแดนเข้าไปช่องนี้ครับเข้าฝั่งพม่า ยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่น เขาก็จะจ็อบให้ กล้องดีๆของมาจากเมืองจีนก็เยอะนะครับกล้องถ่ายทำ YouTube นี่แหละครับ ชัดๆระดับ 4K ถ้าตาดีได้ก็ได้ของชัดไปถ้าตาดีบ่ได้ ก็ได้ของบ่ชัด เราก็ต้องศึกษาก่อนครับว่าตัวไหนมันชัด ต้องลองก่อนครับ จากตัวละ 2,000 กว่าคุยกันไปคุยกันมาเหลือพันเศษๆครับ ตอนนี้จะเดินเข้าร้านอาหารก่อนเพราะน้าพิษ อยากกินเย็นตาโฟเจ้าประจำ เดี๋ยวมาชมสินค้าฝั่งนี้ครับ กล้องที่หน้าไส้ยี่นี่ตอนนี้ก็เป็นยี่ห้อ EKEN นะครับ ความคมชัดระดับ Full HD แล้วก็ 4K แต่ว่าหน้าไส้ตอนนี้เป็น Full HD ครับเพราะ 4K เปิดไม่ได้เพราะว่ามันชัดเกินไปมันจะเก็บข้อมูลเก็บได้หน่อย มัน memory มันต้องสูงอีหลีถึงเก็บได้เยอะ นะครับ ฝนมันตกเฉยๆนะครับผมเศรษฐกิจเมืองแม่สาย คึกคื้นครับผม นะครับรถกำลังวิ่งไปนะครับคือฝั่งพม่านะครับผม นะฮะตัวหนังสือไทยพม่า โฆษณาพม่า โอ้โหน้ำขึ้นเพียบ แม่น้ำกกนะครับไหลลงแม่น้ำโขง นี่ครับหน้าตาเย็นตาโฟครับผม เจ้าประจำมาแม่สายก็ต้องแวะเจ้านี้ครับ อร่อยครับผม ของตาพิษเป็นวุ้นเส้น <laughs> เส้นใหญ่ครับวุ้นเส้นกับเส้นใหญ่ โอเคครับผม ดูให้หน่อยเห็นไหมครับ
เห็นอยู่
เห็นถ้วยเย็นตาโฟไหม
เห็นหมดเลยเห็นทั้ง นี้ ออกกันเกะกะ
อืม เห็นอยู่ใช่ไหม
อืมเย็น
อืม อืม อืม
น้ำขึ้นนี่
อืม หยิบกระดาษขึ้นหน่อย
น้ำตก
อืม
กินตรงไหน
อร่อยมากๆครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เพื่อนๆมาก็ลองแวะดูนะครับเย็นตาโฟ นะครับ ลูกชิ้นปลา แม่น้ำกกครับผม ให้คนไทยข้ามฟากไปเที่ยวกัน ไปเช้าเย็นกลับนะครับ ถ้าบัตรชั่วคราวถ้ามีพาสปอร์ตอยู่ได้หลายวันครับ
โอ้ยมีเยอะแยะ
อร่อยครับเพื่อนๆ บ่
หวานอย่างเดียว
จ้ะ อ่ะตอนนี้มาเดินชมสินค้า ขายไม้จิ้มฟันยันเรือรบมีทั้งปืนกล M16
M16 รัวปังปังปัง เทโลปังปังปังเลย
อุปกรณ์แต่งรถโอ้โหสวยเพียบ
หันมาทางนี้หน่อย โอ้ยลม
เออ
ใส่ลม
อ่า อืม เพียนไม่ซื้อพรมไปบ้านเหรอเจ้า
พูดอะไร
พรมเสื้อจีนเสื้อจีน
ประเทศไทย บ้านไหนอ่ะ
บ้านเธอไปบ้านเรา นะครับ โอ้โหหนักไปทางแว่นตาเพียบเลยครับผม แว่นตาสวยๆเยอะๆ
เอาดูได้แล้วครับพี่ว่าจะตักกันแดดนะดูได้แล้วครับ
<laughs>
แต่ตักกันแดดดูได้แล้วครับพี่
ครับผม สวยๆนั่นเลยครับ
กันแดด
อืม เอาครับ
ไม่
แม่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 
โอ้สูงจังเลยเนี่ย
สวยมากแม่ สูงมากมาก
สูงมากเลย
จ้า ลองดูก่อน
มันปวดตาเลย
ว่าไมค์บลูทูธก็มีเพียบเลย สินค้ามาจากเมืองจีน
โมงแล้วนี่
ตลาดมัน5 โมงกว่าจะซื้อ
รถออกไปอีกไหม
โอ้ยทันอยู่หรอก
ที่ไหนวันไหน
โอ้ขนมห่อยักษ์
สารมันมาจะ
SB ห่อยักษ์ครับ
มะละกอ
อืม ด่านแม่สาย สินค้าแม่สายหนักในทางไอ้ ของจีนเยอะ
เอาแว่นตาไปวันมันครับ
สินค้าจีนเยอะ สีอร่อยครับแว่น
แล้วก็จ้าถุงละ10 บาท
ครับ ครับผม กางเกงตั๊กแตน
ฮะ
กางเกงตั๊กแตนชลดา ชุดว่ายน้ำเพียบ
โอ้ใหญ่ดี
ใหญ่มากๆเลยวัด ไปทำเป็นที่จอดรถไปหมดแล้ว ครับผม โอ้ใหญ่มากๆเลยครับแม่สาย ตลาด ค้าขายแบบอินโดจีน หนักไปทางเสื้อผ้าจีนเยอะครับ คลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ